สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา ปลูกต้นไม้ที่ได้มาจากการเพาะเนื้อเยื่อกันนะครับ ต้นที่เราจะมาปลูกนี่คือต้นฟิโลเดนดรอน
นี่
Pink Princess นะครับ อันนี้ก็
อย่างแรก
อายุประมาณ เพาะเนื้อเยื่อมาได้มาประมาณสองเดือนนะฮะ แล้วเราก็มาแกะกันเลยครับ
ต้องบอกอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ก็จะมีถ้วยอันนี้นะคะแบบนี้ถ้วยพลาสติกแล้วก็มีฝาด้วยนะคะแล้วก็มี wrapper แล้วก็มีเอ่อ
น้ำนะครับน้ำน้ำนี่คือเราจะเอามาใช้สำหรับล้าง
น้ำ แล้วก็มีสเปซนัมมอสด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นถาด
อาหาร
ประมาณนี้
อ่าเอามาแกะนะครับ
แกะเลย
อ่ะอันนี้แกะ นะครับเราก็มาแกะดูกันนะครับอ่ะอัญญาแกะเลยลูก
เปิดเลยเหรอคะ อึ๊บ อ่ะเปิดไม่ออก
ค่อยๆนะ
อ่ะช่วยพี่มันแข็ง
เออเรามาแกะพร้อมกันเลย
อ่าติด
โอ้แข็งมาก
ไม่ติด
ว้าว
มันแข็ง นี่นะคะ มองใกล้ๆเหมือนป่าเลยสวยมากนะคะสูงแล้ว
แน่นมากเลยอะ
แต่ก่อนหนูยังเห็นต้นเล็กๆอยู่เลยตอนนี้โตไวมากนะคะ
อ่า ทีนี้เราก็จะมานำออกมาล้างนะครับ
ล้าง
โอ้จะจะหยิบมันยังไงไม่จริงๆต้องมีที่คีบนะแต่เราไม่มี
แล้วก็นิ้วนะคะนิ้วเราคีบได้
ตัดออกกันนะ
เราได้ช้อนใช้มาใช้แล้วนะคะ
นะ เราไม่มีอะไรแล้วเราก็ค่อยๆ
ป้ามันโดนใบไม้มันโดนใบอ่ะ ระวัง ข้างในมันคือวุ้น อะไรคะป้า
โอ้โหออกมาเป็นก้อนเลยนะครับทุกคน
อย่าบังนะคะ
ปึ๊บอ่า
จุ๊บ โอ้ โดนตกค่ะ
มันเป็นอย่างนี้เราก็จะ
มันเป็นวุ้น
นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะเอามาล้าง
ล้างแล้วมันจะหลุดออกไหมคะ
ล้างไปทั้งอันค่อยๆแกะแล้วกัน ปึ๊บ
มันช่วยได้ไหม
อ่า
มันเป็นเหมือนกระทง
แล้วก็ค่อยๆแกะเอาวุ้นออกนะครับ
อ่า ขอดูวุ้นหน่อย วุ้น
นี่ครับมีรากเห็นรากไหม
เห็น ซูมก็ได้นะคะ
จริงๆนี่มันสามารถไปแยกได้อีกนะครับ
เราจะนำไป
นี่ฮะ เราก็ต้องทำความสะอาดเอาวุ้นออกนะครับ
อืม วุ้น นี่นะคะ
ตอนนี้เราก็แยกออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องล้าง เอ่อ วุ้นให้ออกให้หมดนะครับ พยายามออกให้ได้เยอะที่สุด
ให้
เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อราได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม เอ่อ
สเปคนางมอสนะคะ
อันนี้ครับจะเป็นน้ำมอสนะครับ เราก็แช่น้ำไว้ ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วเราก็มีเตรียมถ้วย
ประมาณ
ถ้วยฮะ อ่า แล้วก็ อ่ะ ใส่ลูก
ขอทำ เอากี่ถ้วยคะ เยอะไหมคะ
ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน
โอเค ถ้วยในต้องกี่ แบบเต็มหรือ
นี่ไง ตามที่ปลาเนี่ย ใส่ก็ใส่ประมาณ ประมาณนี้นะฮะ ครับ
อืม
อ่า เสร็จแล้วเราก็ เอาต้นไม้ ใส่
ถามจริง
เอ่อ ต้นใหญ่ก็น่าจะใส่ต้นเดียวก็พอมั้ง ใส่ไปนี่นะครับ เราก็เอาวางลงไปนะครับ ฮะ ถ้า ถ้าเราถ้วยของเราเล็กใช่ไหมครับ เราก็ใส่แค่ต้นเดียว เพราะว่าอันนี้มันใหญ่
ใช่
ก็ปิดฝาปั๊บ
แต่ถ้าปิดไม่พอ ก็
นี่นะฮะ อ่า ได้แล้วหนึ่งต้นนะฮะ
เราไม่ต้องเจาะรูให้มันหายใจนิดนึงเหรอคะ
ไม่ต้องค่ะ อันนี้คือการอบนะฮะ เราก็อบเอาไว้ก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งเดือนนะฮะ แล้วคอยดูว่า จริงๆสงสัยซื้อถ้วยมาเล็กเกินไป อ่า เสร็จแล้วหนึ่ง แล้วก็ทำ ทำเหมือนกันนะฮะ ทำเหมือนกัน ถ้าอันไหนมันเล็กเราก็ใส่สักสองต้น เนี่ย ก็วางลงไป อันนี้ใส่สักสองต้นก็ได้ นี่
แล้วถ้าสมมติว่าถ้วยของเขาใหญ่อะคะเราจะใส่ได้มากสุดกี่ต้น
ก็แล้วแต่นะครับ เอาตามความพอดี
ไม่ต้องให้แบบแน่นมาก
แล้ว ใช่ ใช่
นะคะ
นี่ฮะ เสร็จแล้วนี่ก็สองต้น แล้วเดี๋ยว เรามาดูความเคลื่อนไหวกันว่าอีกหนึ่งเดือนเขาจะเป็นยังไงนะฮะ จะรอดหรือจะล่ม
รอด
ปิดฝาอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็ทำใส่ถ้วยเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ได้สี่สิบกว่าถ้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารอ ดูกันนะครับว่า เอ่อ จะรอดกี่ต้นท่านหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราพอครบหนึ่งเดือนเราก็จะเอาไป ลงดินนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตอนลงดินกันอีกรอบนึงนะครับ เอ่อ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน อ่า แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ